คอหวยรอลุ้น กองสลากแจงแผน สาม ระยะ แก้ปัญหาขายลอตเตอรี่เกินราคา แปดสิบ บาท สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แถลงโรดแมปแนวทางแก้ไขปัญหาสลากเกินราคา สาม ระยะ โดยมีมติกำหนดโรดแมปในการดำเนินการแก้ปัญหา ทั้งในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว แนวทางประกอบด้วย หนึ่ง การขายจุดจำหน่ายโครงการสลาก แปดสิบ สอง การเปิดรับสมัครลงทะเบียนในระบบซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล จำนวน สองแสน ราย สาม การจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ ทั้งนี้จากการกำหนดโรดแมปทั้ง สาม แนวทาง คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อผู้ขายสลากนอกระบบ และผู้จำหน่ายในส่วนของตลาด ดอทคอม ต่างๆ และจะทำให้ตลาดนี้ต้องขายในราคา แปดสิบ บาท